คือถ้ามันจับคู่กันเนี่ยมันอันตราย ลูกจะต้องได้รับให้เลือดเนี่ยตลอดชีวิตเลย ตรวจสุขภาพก่อนตั้งครรภ์เนี่ยเราต้องดูในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หลักๆก็จะมีพวกซิฟิลิสโรคเอดส์ตับอักเสบชนิด บี โรคเลือดที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ที่ที่เราเราเราเจอบ่อยๆก็พวกทาลัสซีเมีย อย่างกรณีถ้าคุณแม่เป็นเป็น E-trait แล้วบังเอิญคุณพ่อเป็นเบต้าทาวเนี่ย คือถ้ามันจับคู่กันเนี่ยมันอันตราย สมัยก่อนเราไม่ทราบพอลูกคลอดออกมาเนี่ยลูกจะต้องได้รับ การให้เลือดเนี่ยตลอดชีวิตเลย แล้วเด็กๆกลุ่มนี้โครงโครงหน้าเขานี่จะจะไม่เหมือนกับเด็กทั่วไป นะมันมันจะมีลักษณะเฉพาะว่าเขาจะ โลหิตจางแบบเรื้อรังตลอดชีวิตเลย ตับม้ามก็โตด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเราก็ต้องเน้นในส่วนนี้ แนะนำหนึ่งก็คือเราเราควรจะต้องทาน folic acid ปัจจุบันเนี่ยคุณแม่ส่วนใหญ่จะทราบว่าถ้าจะตั้งครรภ์เนี่ยจะเริ่มทาน folic acid ไปเรื่อยๆเลยควรควรทานก่อน ก่อนที่จะทราบว่าจะตั้งครรภ์เพื่อป้องกันความพิการทางสมองไขสันหลัง ถ้าเรามาเริ่มทานตอนที่เราทราบว่าเราตั้งครรภ์แล้วเนี่ยมันช้าไปนิดหนึ่ง เพราะโดยทั่วไปถ้าเราตรวจปัสสาวะ เราจะตรวจได้ตอนอายุครรภ์ประมาณ สี่ สัปดาห์กับ สอง วัน หมายความว่าประจำเดือนคลาดเคลื่อนไปสัก สอง วันเรามาตรวจดู ก็ได้ผลบวก แต่ว่าอีก ห้า วันถัดมาเนี่ยระบบประสาทของเด็กนี่มันสร้างเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นการการให้ folic acid ที่ได้เกิดผลดีที่สุดในการป้องกันความพิการทางสมองไขสันหลังเนี่ยควรกินก่อนที่จะมีการปฏิสนธิ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะต้องกินล่วงหน้าไปก่อน สาม เดือน หก เดือนหรือแม้แต่ปีหนึ่งเราเราไม่ทราบว่าเราเราจะตั้งครรภ์เมื่อไหร่